ณ บัดนี้ มาถึงเวลาฟังธรรมนั่งสมาธิ ให้พากันตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันขึ้นกับดวงใจดวงเดียวเท่านั้นแหละ การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก คำว่าพุทโธให้เราระลึก เจ้า พระพุทธเจ้านั้น เป็นผู้มีความเพียรความหมั่นความขยัน เป็นผู้มีความอดความทน ไม่ท้อแท้อ่อนแอ ถ้าหากว่าท่านจิตใจอ่อนแอก็ไม่ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ท่านบำเพ็ญทาน จนนับไม่ถ้วน รักษาศีลทุกภพทุกชาตินับตั้งแต่ท่านปรารถนาโพธิญาณมา เรียกว่าเป็นผู้มีจิตใจอันเข้มแข็ง ไม่ย่อท้อ พระองค์มุ่งต่อพระโพธิญาณ ผลที่สุดกำลังจิตใจที่ไม่ท้อถอยนั้น บำเพ็ญทานรักษาศีลมาสี่อสงไขยแสนมหากัป ก็ได้มาตรัสรู้เป็นพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าโคดมนี่แหละ ถ้าเราฟังแต่เวลานี้ก็เหมือนกับง่าย ถ้าฟังถึงว่าท่านตั้งสัตย์อธิษฐานไว้ จากตั้งต้น นั่นมาจนถึง ได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี้ สี่อสงไขยแสนมหากัป ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย กับกันนั้นท่านว่านานที่สุด เราทุกคน ที่ได้มา นั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่นี่บัดนี้นั้น มันไม่นาน ไม่นานเหมือนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมา ฉะนั้นเรื่องเล็กที่เราทำอยู่นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานะ่ะมันเรื่องใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้ว ถ้าจะว่าถึงการทำบุญสุนทาน ทำจนกระทั่งว่าความตนีเหนียวแน่นในจิตใจนั้นหมดสิ้นไป จึงให้ชื่อว่าทานบารมีของพระโพธิสัตว์เต็มแล้ว เต็มแล้วก็ชาติสุดท้าย ชาติที่เป็นเวสสันดรชาดก ทานโลกก็ได้ทานเมียก็ได้ ส่วนวัตถุเข้าของนั้นแล้วว่านับไม่ถ้วน ใครต้องการอะไรปรารถนาอะไรมาขอจากพระองค์ สมัยอยู่ใน ฆราวาสญาติโยม ใครมาขออะไรท่านก็สละให้ จนกระทั่งว่าไปทานช้างเผือก ช้างเผือกตัวเชือกนั้นน่ะ ไปอยู่ที่ไหนฟ้าฝนชนทาไม่ตกลงมา ตกลงมาฝนตกดี ไม่เหมือนปีนี้ปีนี้เนี่ยเพราะบ่มีเวสสันดรทานช้าง จึงเกิดอดน้ำบัง เวสสันดรสาดกนั้นท่านไม่ท้อไม่ถอย ทานลูกน้อยสองคนตาดำๆท่านก็สละทานให้ ตาชูชก ต่อมาก็มาเป็นพระเทวทัตนะ ทีนี้พอรับทานสองกัณหาสลีนั่นแล้วเทวดาก็บันดลบันดาล ไม่ให้กลับ เมืองเดิมของตาแก่ หลงทางกลับไปเมืองเวสสันดรนั่นอีก ปู่ย่าตายายก็เลยไถ่ไว้ ก็พ้นภัยไป ทีนี้ตาชูชก นี่ โลภมาก พอ พระเจ้าสนใจแลกเอาเงินทองแลกแล้วก็กินเลี้ยง กินเลี้ยงก็ กินมากจะหน่อย พวกเทศเวสสันดรหรืออันนั้นเขายังแต่งเป็นโครงเป็นอันนั้นว่า ตาชูชกเนี่ยมัน โลภมากจนตายแล้ว กินมากเข้ามากเข้ากินเลี้ยงพระเจ้าสนใจ จนตาย มันท้องไม่ย่อยมันกินมาก เขาจึงแต่งเป็นโครงว่าตาชูชก เก็บขาหมูใส่ลีไลลีไลเก็บขาไก่ใส่ลีลั่นลีลั่น ขาหมูมันพามเท่าแห่งมัด ปากพามเลี้ยวคุ้งหู กินจนท้องอืด ในคืนวันนั้นก็เลยตาย นั่นแหละ ตาชูชกกินจนตาย แสดงคนเราถ้าโลภมากมันตายกันว่าอย่างนั้น แต่นี่พอตายแล้วมันคนเมืองอื่นคนเฒ่า ถามหาญาติพี่น้องอะไรยังก็ไม่มี เงินที่ พระเจ้าปู่พระเจ้าตา ไทยเอาหลานน้อยสองคนก็เลยบ่ มีญาติพี่น้องมาเอา เงินนั่นก็เรียกว่าเข้าคลังของพระเจ้าสนใจตามเดิม นั่นให้เราเห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้สามารถอาถรรพ์ ในขั้นยังไม่บวชท่านก็ทำบุญทำทานจนกระทั่งว่าไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนท่าน ทีนี้มา เกิดปัจจุบันชาตินี้ เสด็จออกบรรพชา6 พรรษา ล่วงแล้ว จึงได้ไปนั่งภาวนาใต้ร่มไม้โพ เดือน6 เพ็ญ จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโคดมโคต หมดเรื่องหมดราวแหละมัน ไม่ต้องมาทุกข์มาเดือดร้อนวุ่นวายเหมือนชาวโลกอีกต่อไป เพราะพระองค์เข้าสู่นฤพานอันเป็นสถานที่มีความสุขกายสบายใจหมดทุกอย่าง เป็นที่อิ่มที่พอ มาจากภาวนา อย่างนั้นเราทุกคนที่นั่งภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจทุกลมหายใจเข้าออกนี้ ก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าจิตของเรานี่แหละ ทำทานยังไม่เต็มที่เสียสละยังไม่ได้เต็มที่ ไม่ได้เต็มที่เหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้านั้นท่านบำเพ็ญได้ทุกอย่าง ผลที่สุดนะบุญบารมีอันนั้น พาให้จิตใจของพระองค์ มีความสามารถอาจหาญ จะเห็นได้ว่าในคืน เดือนหกเพ็ญ นั่งภาวนาใต้ร่มไม้ต้นไม้โพธิ์ ท่านตั้งใจไว้ว่าถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที นี่ถ้าเราฟังคำข้อนี้นั้นแสดงความ เด็ดขาดของพระพุทธเจ้า ท่านไม่กลัวตาย ไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย ท่านเอาจริงว่าคืนวันนั้นเอาจริงๆยอมตายในที่นั่งดีกว่าไปตายที่อื่น แสดงถึงความตั้งใจ เต็มที่ จนกระทั่งกิเลสมารสังขารมารต่างๆจะมาดึงหัวใจพระองค์ให้หลงไหลไปกับโลกนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว เรียกว่าจิตของพระองค์หยุดแล้วไม่ทำบาปต่อไปไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปต่อไป ไม่คิดสิ่งที่เป็นบาปต่อไป ทำอะไรก็ทำด้วยเจตนาเป็นบุญ พูดอะไรก็พูดกล่าวตัด ตามเจตนาที่เป็นบุญ นั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงออกทาง กายด้วยทางวาจาด้วยทางจิตทางใจด้วย เป็นนักเสียสละอย่างเอกด้วย มนุษย์ในโลกนี้ไม่มีใครสามารถ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนพระพุทธเจ้า ดังนั้นคำที่เราเอามาภาวนานี้พุทโธหมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีความสามารถอาถรรพ์จริงๆ วันนี้จึงให้พากันนึกภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจเข้าไปภายใน ไม่ให้แส่สายไปตามกระแสอารมณ์กิเลสภายนอก จงรวมจิตรวมใจเข้ามาตั้งมั่นอยู่ในดวงใจของตัวเอง คนเราในโลกนี้ ถ้าไม่ภาวนาที่พึ่งนี้ยังไม่สมบูรณ์ ต้องภาวนาทำความเพียรละกิเลสได้ จึงเป็น ที่พึ่งได้จริงๆ พึ่งได้ทางญาติทางโยมสมัยครั้งพระพุทธเจ้าภาวนาทำความเพียรละกิเลสได้จริงๆ เพราะว่าใจบำเพ็ญทานใจรักษาศีลใจภาวนา ทำมาโดยลำดับจนกระทั่งความท้อถอยในใจไม่มี มีแต่สามารถอาจหาญ ทั้งนั่งสมาธิภาวนา อุบายธรรมต่างๆก็เกิดมีขึ้น พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าเป็นผู้สามารถอาจหาญ ไม่ท้อแท้อ่อนแอไม่กลัวตาย เมื่อความไม่กลัวตายนั่นแหละ มีอยู่ในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า ท่านก็มีความสามารถอาจหาญ นั่งภาวนา อุบายภาวนาของพระพุทธองค์ก็อนาปาลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมานี่แหละพระองค์เอาองค์นี้เป็นที่ภาวนา และในคืนวันนั้น ตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจัง จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก เพราะจิตใจท่านไม่ท้อไม่ถอย เหตุนั้นเราทุกคนทุกดวงใจ ต้องเชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าให้เต็มใจเต็มกายวาจาจิตอยู่ เตือนใจของเราให้รู้สึกสำนึกผิด การมาเกิดในโลกนี้มันเป็น มาเกิดผิด ไม่ใช่ถูก เพราะว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ ความทุกข์เนี่ยมันเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารของเราทุกคนได้ทุกเวลา เมื่อมีรูปขันธ์ตัวตนอยู่ที่ไหนภัยอันตรายมันก็มีอยู่ในที่นั้น และคืนนี้วันนี้เราท่านทั้งหลายก็มาสู่สถานที่ฟังธรรมสถานที่นั่งกรรมฐานภาวนาคือถ้ำ ผาปล่องนี้ สถานที่เช่นนี้ก็หายากอยู่ ส่วนมากนั้น มักจะเป็นสถานที่ ไม่ค่อยเงียบดี ไม่เหมือนที่นี่ ที่นี่มันเป็นที่เงียบสงัด ถ้าหากว่าผู้ใดตั้งอกตั้งใจภาวนา เอาจริงๆแล้วก็จะได้จิตใจสงบระงับติดตัวไป เพราะว่าใจคนเรานั้นมันแล้วแต่ ตัวเจ้าของเองพาไป พาประพฤติดีปฏิบัติชอบ บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาร่างกายเขาไม่ว่า ทำดีข้าพเจ้าก็ไปด้วย ถ้าคนใจบาปพากายไปทำบาปทำกรรมมันก็ไปด้วย ดังนั้นเวลานี้จึงไม่ควรคิดนึกปรุงแต่งไปเรื่องภายนอก เรื่องภายนอกไม่มีที่จบที่สิ้น อำนาจของตัณหามากมาย เล่ห์เหลี่ยมมารยาสาไถในหัวใจมันมากมายทีเดียว จงพากันตั้งอกตั้งใจบริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธนี้ไม่ใช่เพียงแต่คำพูดเสกสรรขึ้นมาเท่านั้น ถ้าพวกเราทั้งหลายไปเกิดในสมัย พระพุทธเจ้ามีชีวิตชีวาอยู่โปรดสัตว์ลื้อขนสัตว์อยู่นั้น จะมีความปีติยินดี ในคุณพระพุทธเจ้า เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วดีเท่าพระพุทธเจ้าไปได้ โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงเอาพุทธคุณมาลำเลียงให้เราเห็น ได้ศึกษาเราเรียนได้สวดทยายทุกวันทุกคืน อย่างนั้นจิตใจของเรานั้นอย่าไปท้อแท้อ่อนแอในการปฏิบัติธรรมะ คนไหนก็ตามมาชักจูง ให้ไปทางที่ผิดเราอย่าไปเชื่อมันง่ายๆ ต้องเชื่อต่อพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าว่า ใครก็ตามถ้าประพฤติตามพระธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว บุคคลผู้นั้นก็จะมีความเย็นอกเย็นใจ ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย พุทโธพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่า มีแต่อย่างต่ำ พุทโธอย่างต่ำก็มีพุทโธอย่างกลางก็มีพุทโธอย่างสูงสุดก็มี ให้เรารวบรวมกำลังจิตกำลังใจนี้เข้ามาภายใน อย่าให้มันไปภายนอก ถ้ามันปรุงแต่งคิดนึกไปภายนอก มันจะไม่เห็นจิตเห็นใจไม่เห็นตัวเราเอง กิเลสต่างๆมันจะลุ่มเข้ามาแย่งแท่นบัลลังก์ เหมือนสมัยพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้ พญามาร มาโจมตีใหญ่ แต่พระองค์ก็ เอาอุบายภาวนาวางเฉยให้ได้ เมื่อจิตของพระองค์วางเฉย ความยุ่งยากต่างๆมันก็หายไป มีแต่ความตั้งใจมั่นในธรรมะปฏิบัติ ธรรมะปฏิบัติคือการปฏิบัติตามธรรมะ จึงให้พากันนึกน้อมถึงคุณพระพุทธเจ้าจริงๆ เพราะว่าในมนุษย์โลกนี้พระพุทธเจ้ามาอุบัติบังเกิด ขึ้นมาแล้ว ท่านดับขันเข้าสู่นรพานแต่ท่านก็ยังฝากพระธรรมวินัย คำสอนที่พระองค์ทรงสอนไว้ให้พวกเราทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอว่าเราเกิดมาไม่ได้พบไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจให้ดีแล้วไม่ไปไหน ต้องมีเวลาพบ มีเวลาเข้าใจถูกต้องได้ สิ่งใดที่เราไม่เคยทำเราก็ไม่เข้าใจก็เห็นว่าเป็นของยาก เราจะไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐานภาวนาก็ไม่ค่อยจะได้ เพราะว่ากิเลสมารสังขารมารที่มันมีอยู่ในหัวใจของคนเรา มันไม่ยอมเปิดเผย มันจะมีแต่ความโลภะจิตอยู่ในจิตใจของเราทุกคน จึงให้พากันรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ว่าในร่างกายของเรานี้ มีอะไรอยู่ จึงรู้จักยืนเดินนั่งนอนไปมาที่ในที่ต่างๆ ถ้าเราตั้งใจทำความดีจริงๆบุญมันก็เท่ากันกับว่ามันเลี่ยราดมาถึงได้ อย่างเราเกิดมาชาตินี้ถ้าว่าคนรุ่นเก่าเขาไม่ได้บำเพ็ญ ภาวนาไว้ หรือไม่ได้หล่อพระพุทธรูปไว้เราเกิดมาสุดท้ายภายหลัง ก็จะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะชีวิตของคนเรานั้นมันมีภัยอันตรายรอบด้าน คนใดก็ตาม ถ้าหากว่านึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วท่านว่าใจย่อมสบาย พระพุทธเจ้านั้นผู้ใดเลื่อมใสศรัทธากราบไหว้บูชา จนจิตใจนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาในใจ จะอยู่นานเท่าไหร่ก็ตามมีแต่ความสุขความสบาย เพราะใจถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ไม่ใช่ว่าจำแต่แค่เพียงภาษาเท่านั้นเอาจิตใจประพฤติตามปฏิบัติตาม ภาวนาพุทโธล่วงเข้าไปอยู่ในหัวใจ ดวงจิตดวงใจก็จะมีความสุขสบาย ความสุขสบายในใจนี้ท่านว่า เป็นความสุขอันสูงส่ง นั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขยืนเดินไปมาที่ไหนก็เป็นสุขทั้งนั้น เพราะใจภาวนาเราทุกคนก็มีความประสงค์ต้องการอยากจะได้ บุญกุศล ภายในจิตใจนั้นก็ให้ตั้งใจภาวนาเอาเอง พุทโธพระพุทธเจ้ามันก็อยู่ที่ใจของเรานั่นแหละธัมโมพระธรรมก็อยู่ที่ใจ สังโฆคุณพระอริยสงฆ์สาวกก็อยู่ที่ดวงใจของเรานั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังมันไม่ยอม ไม่มีอะไรทำก็ ทำเรื่อยไป เป็นธรรมเนียมของนักปราชญ์เจ้าทั้งหลายในทางพุทธศาสนาท่านมีความเพียรความหมั่นความขยัน ไม่เกียจค้านท้อถอย ตั้งใจภาวนาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ใจมันอยู่ที่ไหนจิตใจคนเราไม่ได้อยู่อื่นไกลที่ไหนมันมีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้แหละ ดวงจิตดวงใจนั้น ถ้ารูปร่างกายแตกดับแต่ว่าจิตมันไม่แตกไม่ดับมันก็แสวงหาภพใหม่ชาติใหม่เกิดขึ้นมาอีก เพราะอวิชชาความหลงความไม่รู้ในจิต รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้ได้ อะไรมันไม่มีเหลือวิสัยของคนเราที่มีความเพียรไปได้ เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติภาวนาเอาจริงเอาจังกันเสียที การนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ ประพฤติดีปฏิบัติชอบในทางพุทธศาสนานี้ให้พากัน จงน้อมนำมาเข้ามาภายในอย่าให้ใจออกไปภายนอก ใจของคนเราถ้าอยู่ภายนอกอะไรอะไรมันก็ออกนอกไปเรื่อยละ แต่ไม่ถูกจด ที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ พระพุทธเจ้านั้นท่านต้องการให้พวกเรา ยังไม่แก่ไม่ชราก็ เอามาภาวนาในใจให้ได้ จำอะไรไม่ได้ก็เขียนคำภาวนาไว้ในใจว่าพุทโธพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าไปถึงไหน มนุษย์และเทวดาก็ แสดงเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์เป็นมงคล การภาวนานี่แหละเป็นมงคลอันสูงสุดในทางพุทธศาสนา ไม่มีที่ใดที่จะเหลือไปได้ แต่ถึงกระนั้นจิตใจคนเราก็ยัง ไปติดไปข้องอยู่แค่ กระแสโลกโลกนั้น จงพากันรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้สามารถอาถาน นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนา ไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาให้ได้ ยากหน่อย คนใจบุญใจกุศลจะมาเกิดในโลกนี้ ส่วนมากคนใจบาปนั่นแหละมีมากที่สุด อุบายต่างๆที่กล่าวมานี่เป็นอุบายเตือนจิตใจเราท่านทั้งหลาย จะได้ลุกขึ้นมาตั้งใจบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี